สำหรับทริปนี้นะคะ ก็วันตั้งใจว่าเดี๋ยววันอยากจะมาลองเที่ยวกรุงเทพมหานครดู ในย่านที่วันต้องการเที่ยวเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกาะรัตนโกสินทร์หรือแถวๆข้าวสารนั่นเองค่ะ สิ่งที่วันอยากจะไปคือ วัดพระแก้วแล้วก็ถนนข้าวสารนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะหาที่พักที่อยู่แถวๆข้าวสารดีกว่า เพื่อสะดวกในการเดินทางในช่วงกลางคืน แล้วอาจจะได้กลับมาที่พักเลยค่ะ จนวันได้มาเจอที่พักที่นี่ค่ะ The Ember Hotel นะคะ ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ตรงถนนตานีเลยค่ะซึ่งวันว่าที่พักที่เนี่ยแหละตอบโจทย์วันมากๆเลย หนึ่งทำเลได้แล้วก็ไม่ไกลกับวัดพระแก้วด้วยค่ะ ด้วยทำเลที่ตั้งของโรงแรมอยู่บนถนนตานีตรงนี้มันจะใกล้กับข้าวสารมากๆเลยค่ะ จึงทำให้บริเวณรอบๆโรงแรมเนี่ยจะมีของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราสามารถเดินออกไปจากโรงแรมเนี่ยแล้วไปหาอะไรทานได้โดยอย่างสะดวกสบายเลยนะคะ Ember Hotel เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ตรงถนนตานี ใกล้กับข้าวสารซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามราตรีของกรุงเทพมหานคร ถือว่าโรงแรมนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางย่านเมืองเก่าของกรุงเทพเลย เป็นโรงแรมที่มีความทันสมัย และโรงแรมนี้ยังแสดงถึงความเคารพต่อผู้อพยพชาวชวาที่ตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่อีกด้วย ที่โรงแรมนี้นะคะจะมีทั้งหมด หก ชั้น โดยที่ชั้น หก เนี่ยจะเป็น rooftop ของโรงแรม แล้วจะเป็น rooftop bar ด้วยค่ะ มีชื่อว่าเสน่ห์นะคะ โดยที่เนี่ยค่ะ จะเป็นสถานที่ที่ทานอาหารเครื่องดื่มกลางแจ้งที่ได้รับความนิยมในย่านนี้อีกที่หนึ่งเลยนะคะ เพลิดเพลินไปกับสายลมเย็นๆขณะพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็สามารถจิบเครื่องดื่มเย็นๆก่อนอาหารค่ำและก่อนออกไปท่องราตรีที่ถนนข้าวสารกันค่ะ ที่จอดรถของโรงแรมเขาจะไม่มีนะคะ แนะนำเลยค่ะ วันจอดรถที่วัดชนะสงครามนะคะ ชั่วโมงละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ จะจอดนานเท่าไหร่ก็คิดแค่ชั่วโมงละ สิบ บาทนะคะ ก็ไปจอดได้ เพราะจากวัดชนะสงครามเดินมาโรงแรมนิดเดียวเองค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ วันเลือกที่จะเดินทางไปที่วัดพระแก้วโดยการเดินไปจากโรงแรมค่ะ จริงๆ ถ้าใครไม่ชอบเดินเนี่ยก็สามารถเรียกรถตุกๆไปได้นะคะ แต่ว่าวันว่ามันมันจับระยะทางดูแล้ว วันว่ามันไม่ไกลมาก วันก็เลยเลือกที่จะลองเดินจากโรงแรมไปที่วัดพระแก้วดูโดยใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณ สิบห้า นาทีได้ค่ะ โดยเราจะเดินผ่านไปทางสนามหลวงนะคะ แล้วก็เข้าไปที่วัดพระแก้วค่ะ สวยมาก
ฮะ
พระแก้วมรกตสวยมากครั้งแรกไม่เคยไม่เคยมาวัดพระแก้วมาก่อนเลย ก็เลยแบบเขาข้างในเขาห้ามถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอก็เลยขึ้นไปดูมาคือแบบสวยมาก
องจริง
ขนลุก สำหรับอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่เลือกพักโรงแรมย่านนี้นะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนวันต้องการออกมาเดินถนนข้าวสารนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าโรงแรมนี้ค่ะ มันแทบจะอยู่ติดกับถนนข้าวสารเลยเดินเพียงไม่เท่าไหร่เองนะคะ ก็ถึงถนนข้าวสารแล้วค่ะทำให้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆ ถือว่าเป็นโรงแรมหนึ่งที่มีทำเลที่ดีย่านราชวงศ์และย่านศิลปะจะมีเอกลักษณ์การเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งโดยการถ่ายภาพแล้วมาเป็นกรอบรูปตามโรงแรมค่ะ ตอกเตาถ่านที่นำไปสู่แผนกต้อนรับของโรงแรมชวนให้นึกถึงพ่อค้าชาวชวาในอดีต ต้นตะโกด้านหน้าของโรงแรมก็เป็นต้นไม้พื้นเมืองในพื้นที่ และฉากกั้นหลังโลหะที่ออกแบบอย่างประณีตที่ถักทออยู่ภายในโรงแรมก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากฉากกั้นเหล็กเก่าที่ใช้ในอาคารพาณิชย์ในละแวกใกล้เคียงเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งวันว่าที่พักที่เนี่ยแหละตอบโจทย์วันมากๆเลยหนึ่งทำเลได้แล้วก็ไม่ไกลกับวัดพระแก้วด้วยค่ะ